ว้าว ที่ไหนเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยจริงๆใช่ไหมคะ โอ้โห ทำไมวิวสวยอย่างนี้ บรรยากาศก็ดีมาก รู้กันหรือยังคะว่าที่ไหน เดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่าค่ะ ฮิโนกิแลนด์จ้า โครงการใหญ่ที่ยกเอาญี่ปุ่นมาตั้งอยู่กลางหุบเขา บนถนนสายเชียงใหม่ฝางค่ะ โครงการนี้เนี่ยจะอยู่ระหว่างทางที่ไปดอยอ่างขางนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 83 ไร่ งบสร้างโครงการเนี่ย 1,200 กว่าล้านบาทนะคะ โครงการนี้พวกเราเคยแนะนำไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว พศ 2562 นะคะ หากใครสนใจน่ะ สามารถที่จะดูลิงก์วิดีโอของปีที่แล้วได้ค่ะ ตามใต้โพสต์นี้นะคะ ปีนี้พวกเรากลับมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคม พศ 2563 จะสังเกตได้ว่าฮิโนกิแลนด์เนี่ยพัฒนาไปเยอะมากค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะขึ้น มุมให้อาหารปลาเนี่ยก็ทำเป็นที่ร่มนะคะ ปลาหลากสีที่เลี้ยงในสระรูปเลข 8 เนี่ยตามความเชื่อที่ว่า 8 คือร่ำรวยค่ะ มีมากถึง 4,000 กว่าตัวนะคะ
ปะ
อีกมุมหนึ่งที่พวกเราชอบมากคือร้านคาเฟ่ที่นี่ค่ะ เป็นมุมโปรดของพวกเราเลยนะคะ ปีนี้เนี่ยเขาได้เพิ่มสวนดอกไม้หลากสีออกตลอดทั้งปีนะคะ ตามที่ผู้จัดการโครงการเล่าให้ฟังว่าไม่ว่าเราจะมาเดือนไหน เราจะมาถ่ายรูปที่นี่ก็จะมีดอกไม้สวยๆให้เราได้ถ่ายรูปกันนะคะ เห็นอย่างนี้แล้วชีพจรลงเท้าหรือยังคะ จัดเลยค่ะ ค่าเข้าชมก็ไม่ได้แพงนะคะ 80 บาทต่อคน หากเป็นคนในพื้นที่เนี่ยฟรีด้วยนะคะ โอเคจ้า เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย